สวัสดีครับ มื้อนี้พามากินตำบักหุ่งยามเที่ยงครับ ของ อบต. ครับ บ่าว อบต. ครับ
เอาข้าวผัด ข้าวผัดรวมพิเศษ
มากินผมก็สั่งข้าวผัดรวมครับ นี่ครับผม สมหน้าผู้บ่าว อบต. ครับ
คือเจ๊นาง
ยามเที่ยงมากินข้าวนำกันครับ กินหลายแซ่บหลายครับ นี่มาสั่งตำบักหุ่งเจ๊นางครับ
<laughs> อย่าเอาเผ็ดได้เด้อ
เอาแซ่บๆ คือเก่า เจ้าตำไหน
ก็ตามด้วยปิ้งไก่ครับผม แซ่บครับ ปิ้งไก่หัวใจ ตับ หนังไก่ครับ แซ่บหลายครับ เฮาก็บอกสั่งตำบักหุ่งนะครับ ว่าบ่เผ็ดเด้อ มันฮ้อนนะครับ เจ๊นางเพิ่นก็จัดให้ครับ
เอาเต็มครก
หยิบแล้วก็เอาไปเสิร์ฟครับผม บริการเจ้าของนะครับ
เอากาแฟแก้วหนึ่งนะ
สีสัน อบต. ครับ ยามเที่ยงกินข้าวนำกันครับ แซ่บ ม่วนครับ หมู่หลาย นี่
จั่งสิเอาไปพากย์
ปิ้งไก่หัวใจแซ่บครับ
จั่งสิเอาไปพากย์ทีหลัง
หน้าตาเป็นตาแซ่บ นี่ผมจะพาไปเบิ่งตำบักหุ่งครับ นี่ตำบักหุ่งเลย เน้นกะปูนะครับผม แซ่บครับ แล้วก็ตัก ตักแล้วเอาไปเสิร์ฟนะครับ นี่ครับ สีสันน่ากินครับผม
เสิร์ฟเร็วอะ
สีสันน่ากินแฮงครับ กินนำหมู่แซ่บหลายครับ กินหลายแซ่บหลายครับ ยามเที่ยงเฮาบ่ได้แยกย้ายไปไสครับ ยามเที่ยงเฮาก็ต้องมากินนำกันนะ แซ่บ กินไปนำคุยไปนำ ม่วนครับ ลุยครับ
พอไหม ผมไง
เราบ่ได้กินตำบักหุ่งเบิดล่ะ วันตั้งกล้องถ่าจน
ประมาณ 10 นาที
10 นาทีอะ คือบ่มีตอนมื้อเนี่ย ตอนมื้อเนี่ย
ตอน
เอาครกไหม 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 หอนบ่หอนไม่ห้อง
หาที่ซื้อได้ไปเลย
ซื้อแล้วสองสอน
30เลย
ประมาณ13เลย 1 2 8 สลัดหมก เดี๋ยวบ่แล้ววะ
เดี๋ยวลงมา
ให้หนัง
ว่าเป็นหยัง ยางมันจะบ่หา พี่ยังบ่ไปเลย ผมน้ำเบ็ดมันอย่างเดียวอย่าง
ดีเป็นกำลังจับ
เมื่อวานก็ไปเอาอยู่เฮือนสองคัน ยังบ่ได้
ให้มันบอก
เมื่อมันยังบ่ได้เมื่อวาน ไปมือที่หมวกก่อน นอนเป็นหยัง เปล่าเปล่า ซื้อเมียปวก
ปิดระบบวะ ปิดระบบวะ
อยู่นี่ เมื่อมันปิดหยัง
อยู่นี่
มันเกือบ 2-3 หมื่นเลยอะ ระเบียบมัน
บอกจุ่ม ป้าเหมือนกินเต่า
ตั้งไหม หรือเราตำให้เฮาวะ
ตำให้เฮานะ มีโคกนึงเนาะ
ตำบ่ได้ ตำให้เขาเจ้าน้ำมาคู่นึง
โอ้ ย่างตายว่ะ เปรี้ยวหวานนี่เลยจี
เสียบยากทำเนี่ย
เค็มอะ